ได้แล้วปลาหมึกได้แล้วปลาหมึกมีสองคนโอ้คีพันสามครับ คีพันสามครับคีพันสามครับเอ้ยเอ้ยเอาดิบัสเรียบร้อยบัสตายอ๋อฟิกเกอร์ถอยมาก่อนคืออ้าวเข้ามาขนาดนี้มังกรเลยครับไอลิงตายดิอ้าวบัตเตอร์ไฟอะไรอะไร อะไรโอ้โห เมื่อกี้มองไม่ทันว่าติดคีหรือเปล่านาตาย่าเรียบร้อยนาตาย่าตายเลยครับครั้งเดียวครับน่าจะติดนะมาเอาไวโอเลตเรียบร้อย เอาล่ะครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม SaveTH นะครับและวันนี้นะครับ จะมาเล่นตัวละครนี่เลยนะครับเปรต้าครับ ไอเทมที่ออกจะเป็นสาย critical ด้วยนะครับโอเค เราไปดูไอเทมก่อนเลยนะครับ ไอเทมเซตนี้ครับจะบอกว่าเวลา ulti เนี่ยคีแรงมากนะครับแล้วก็การโจมตีธรรมดาด้วยนะแต่ skill 1 skill 2จะไม่ติดคีนะครับจริงๆก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะครับ โอเค skill เนี่ยมันไม่ติดคีอยู่แล้วนะครับ แต่เวลา ulti เนี่ยการโจมตีของเปต้าจะเป็นการโจมตีเหมือนธรรมดาครับ ก็เลยติดคีเวทได้นะคีเวทติดได้จริงนะครับเคยลองไปแล้วนะครับ โอเคไอเทมนี้ครับเป็นเซตที่ผมจัดนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวครับว่า skill 1 skill 2เราจะเบาครับของครบเวลตันเนี่ย damage เวทอยู่ที่ประมาณ 1,400 นะครับซึ่ง damage เวท 1,400 เนี่ยของเวลา skill 1 skill 2เนี่ยมันแรงอยู่แล้วนะครับ ผมทดลองมาหมดแล้วนะครับโอเค ไป rune นะครับก็ไม่ใส่ rune เวทด้วยนะครับ เพราะว่า อยากจะให้เห็น damage เวทเนี่ยแล้วก็คีด้วยครับ ก็เลยใส่ rune นาคอสมาดีกว่าครับเดี๋ยว part หน้าจะไปใส่ rune เวทนะครับเตรียมไว้อยู่แล้วครับแล้วก็ใส่ rune Rampage ไปด้วยนะ ไอ rune Rampage ก็คือ rune นี้แหละอัตรา critical แล้วก็ความเสียหาย critical นั่นแหละโอเค นี่นะครับ ความเสียหาย critical รวมก็ 10% นะครับอัตราติด critical ก็ 2% กว่าๆนะครับ แล้วก็ใส่นี่นะครับเอาไอ้ Golden Body นะครับ บวกเกราะบวกพลังชีวิตแล้วก็ตีเร็วนะโอเค rune สีม่วงก็จะเป็นนี่นะครับ rune spin 2 อันนะครับแล้วก็ rune Assassinate 8 อันนะครับส่วน rune สีเขียวนะครับก็เป็นโจมตีเจาะเกราะนะครับใส่ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค มา คือจะลองของแปลกไงคือแบบ งงไหมคือจะใส่เจาะเกราะมาทำไมอะไรประมาณนี้อะครับ <laughs> โอเคความเสียหายรวมก็นี่เลยนะครับ เกราะ 11.5 พลังชีวิตเนี่ย 168 นะครับอัตรา critical 2.1% นะเจาะเกราะ 71.2 ไอ้เจาะเกราะนี่คือการโจมตีธรรมดานะครับ เพราะว่าโจมตีธรรมดาเนี่ยเป็น damage กายภาพนะครับ skill เนี่ยเป็นเวทนะโอเค มา แล้วก็ความเสียหายที่เข้า 10% นะครับ ความเร็วเคลื่อนที่ 10% แล้วก็ความเร็วโจมตี 7% นะครับ มันดีตรงที่ว่าไอความเร็วเคลื่อนที่ 10% แล้วก็ความเร็วโจมตี 7% นั่นแหละ คือเวลา ulti เนี่ย ของตัวเปต้าเนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่กับความเร็วโจมตีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็บวกกับ rune นาคอสอีกนะครับ โอเค หรือว่าเวลา ulti ของเปต้าเนี่ยมันจะเจาะเกราะได้วะ ก็คือมันก็เป็นการโจมตีธรรมดานะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเค ไปเล่นกันเลย เอ้ย กดผิด ไม่ใช่ ไปกดคนเดียวดีกว่าครับ มา เขาบอกว่า ไอ้มังกรสายคีนี่มันก็โหดนะครับ คือเวลาเรา ulti หรือว่าโจมตีธรรมดาเนี่ยมันจะติดคีด้วยนะครับ คือเวลา ulti เนี่ยมันก็ติดคีเวทนะครับ ผมรอไปเล่นแล้วนะครับ โอเค รอจับคู่ก่อนครับ มาแล้ว มันโหดจริงนะครับ แล้วต้องบอกว่าเวลา ulti นี่ทั้งโจมตีเร็วคีแรง มามังกรเรา นี่ครับ rune ที่เอามาเป็น rune นาคอสด้วยนะครับ ก็เพราะว่านี่เลยครับ อัตรา critical 2.1% นะครับ ความเสียหาย critical 10% นะครับ โอเค ความเร็วเคลื่อนที่ 10% ความเร็วโจมตี 7% ครับ แน่นอนครับ เวลาเรา ulti เนี่ยโจมตีเร็วแน่นอนครับ มา เฮ้ย ตอนนี้ทีมต้องการแท้ง โอเค ปลาหมึกมาแล้ว เอาระเบิดมาด้วยนะ ปลาหมึก ตอนนี้หอคู่ฟาร์มครับ ไหวดิ ทำไมจะไม่ไหวล่ะ <laughs> โอเค ต้องบอกว่าเวลามันติดคีย์เนี่ยมันก็อยู่ที่รูด้วยนะครับ เพราะว่า ของผมก็ยังจัดไม่เสร็จหรอกนะ ความเสียหายที่เข้าประมาณ 10% นะครับ นี่ครับที่เราเจอ โอเค เกมเริ่มแล้วครับ เอา skill หนึ่งมาดีกว่านะครับ แหมเซเปียส คือ skill หนึ่งของมันเนี่ยเอาไว้เคลียร์ creep แล้วก็เอาไว้ชาร์จในป่าก็ได้นะครับ คือเวลาเราชาร์จในป่าเนี่ยศัตรูจะมองไม่เห็นเนี่ย หรือว่าอัพ skill 2ก็ได้นะ เอาทำให้ศัตรูเสียหลักครับ มันโถมป่านู้นว่ะ ต้องบอกว่าสลูนาคอสนี่มันเดินเร็วเลยนะครับ เข้าออกง่าย เข้าออกง่าย เอ้ยมาช่วยกันหน่อยดิ คุณพระ จินด้าเรายืนเลยแล้วครับ มา โอเค ไอลิงนี่ก็จะเข้าป่าเราให้ได้เลยนะครับเนี่ย โอเคเคลียร์คลิปไปก่อนครับ อ้าวจินน่า first blood โอ้โหเป็นไงล่ะ สงสัยล้ำหน้าครับ เหมือนเทจะเดินเข้ามาในนี้อะ แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวครับต้องบอกว่าเวลาเรายืนเลนเนี่ยเราต้องยืนกรอบป้อมนะครับ ถ้าล้ำหน้าเมื่อไหร่นี้โดนอยู่แล้วครับ จะเป็นแท้งหรือว่าเป็นตัวอะไรก็ตามนะถ้าเรายืนเลนอยู่คนเดียวอะ เพราะว่าเวลามันโถมเนี่ยมันจะโถมหลายคนนะครับ ซึ่งจะถอยไม่ทันนะอย่าง ตอนนี้ เมื่อกี้ผมก็ล้ำหน้านะเมื่อกี้ผมก็ล้ำหน้านะแต่ใน minimap เนี่ย มันยังพวกนี้ยังยืนเลนกันอยู่เลยครับ คือถ้าคุณจะล้ำหน้าเนี่ยคุณก็คอยดู minimap ไว้ด้วยนะครับจะได้รู้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหน ถ้าไม่เห็นก็ไม่ล้ำเลยนะ บัตเตอร์ไฟเดินมาละตรงๆเลย เคลียร์คลิปไปก่อนครับมันจะไม่เอามังกรเล็กครับน่าจะใช่นะเดี๋ยวไปช่วยก่อนมา มังกรเล็กมังกรเล็กเพื่อนจินน่าโดนอีกแล้ว จินน่าน่าจะล้ำหน้านะครับเพราะว่าถ้ายืนกรอบป้อมนี่ก็ไม่มีทางตายหรอกครับ โอเคมาช่วยกันตีมังกรเล็กครับเอาเวลเอาเงิน เดี๋ยวให้เซเปียสไปนะครับโอเค ตรงกลางได้ไหมตรงกลางบน2ว่ะ บัตเตอร์ไฟด้วย น่าจะไม่ได้ไม่มีตัวหยุดครับไอเซเปียสก็หยุดได้นะ แต่มันมีแค่ ulti ไงมาเข้าไปเลยไป โอเคต่อเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอามังกรกันน่ะ แล้วก็ไปร้านไม่ได้ด้วย มา ปลาหมึกแปลงร่างแล้ว ulti เลยครับมาปล่อยมังกรไป ปลาหมึกแปลงร่างนะครับ เอาดิเทสเอาดิ ต้องบอกว่าตอนนี้เรายังไม่มีของเลยนะครับไอ้บัตเตอร์ไฟมันไล่ไอ้ยอนโย ยอนหรือว่าใครวะ บัตเตอร์ไฟยังไงบัตเตอร์ไฟ เอามัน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 หลบอยู่ในป่าเนี่ยเอามันดิเอามันดิเรียบร้อยตาย ไอ้บัสไอ้บัส โอเคมาตอนนี้ก็ได้อยู่ครับ อ้าวเทนไม่กลับบ้านโดนมังกรไม่ดีเทนอ้าวเทนไม่กลับบ้านว่ะเรียบร้อยตายครับ แหมเลือดน้อยก็ยังมาดันเราได้นะครับเอ้ยเอ้ยล่างหน่อยล่างหน่อย โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านไปเอาเลือดด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อนค่อยกลับบ้าน โอเค ไปมาต่อเลยครับ เลนล่าง2นะ ที่เราอยู่2ยันมากลางแล้วโอเค บน1ครับ มาไปแกงล่างก่อนครับเอาป้อมให้ได้ครับช่วยเซเปียสของคู่ เรียกมันว่าหอกคู่ดีกว่าเล่นง่ายดีมาช่วยกันเอามังกรครับ แล้วก็ให้หอกคู่ไปนะครับ โอเคเดี๋ยวกันให้ก่อนเอ้ยเทนว่ะ อ้าวเทนพุ่งเข้ามาคนเดียวอีกแล้วเทน ยังไงเนี่ยเทนโอ้โหปลาหมึกเปิดติดฆ่าเลยเหรอ มาดิเทนคนเดียวก็โดนดิเทนบ้าหรือเปล่า ไอ้บ้าไอ้บ้าเดินเข้ามาคนเดียว เอาไวโอเลต ไวโอเลตมี buff แดงด้วยเหรอเมื่อกี้ คือเวลาตัวไหนมี buff แดงมันก็หนียากนะครับเพราะว่า buff แดงเนี่ยมันทำให้ slow ไง มันทำให้หนืด ไอ้บัตเตอร์ไฟจะมาเอามังกรเล็กอีกแล้ว มาคอยกันครับ ยืนหลังไว้ก่อนนะครับบัตเตอร์ไฟไหลแล้วไม่ทันละโอเคถอยได้ ข้างหน้าบุกกันอย่างเดียวนะครับข้างหลังก็โดนล้วงครับ ตัวหลังก็ทำ damage ช่วยไม่ได้นะถ้าไม่กันหลังให้ดูให้หน่อย มาช่วยอยู่ช่วยอยู่ทันไหม รอดอยู่ดีรอดดิไม่ทันเว้ย ขอรับมังกรครับ ได้อยู่นะได้อยู่นะ มังกรมังกรโอ้โหไม่ทัน ไม่ทันครับ โอเคกลับไปยืนเลนดีกว่า นะอีก20วิ รอกดเลน โอเคคลิกไปก่อนครับ คือตัวกันหลังไม่มีด้วยไงครับผมก็เลยทำ damage ไม่ได้นะต้องหนีออกมาไม่งั้นโดนนะครับไม่งั้นโดนไม่งั้นตายอ่ะโดนล้วง เอ้ยบนไปช่วยบนก่อนครับ มาช่วยแล้วจินน่าอย่าเพิ่งตาย จินน่าโอ้โหรอเราแป๊บนึงดิอย่าเพิ่งยอมแพ้ดิโอ้โห มา จินน่านี่ล้ำหน้าเยอะจริงๆนะครับ โอเคไม่เป็นไรเฮ้ยตรงกลางตรงกลางตรงกลาง ยอนโดนนี่นะครับล้ำหน้านี่มันตายง่ายแบบนี้นี่แหละครับยืนซะกลางเลนเลย ไปถอยมาก่อน โอ้โหวิ่งโยกแทบไม่ทันเลย โอเคได้ป้อมล่างแล้ว เอ้ยเซเปียนโอ้โหโดนอะไปช่วยทันอยู่ทันอยู่โอเคยังรอดยังรอดมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว กลางต่อเลยครับ ปลาหมึกโดนบัตไล่อยู่ ต้องจัดซะหน่อยละบัตอีกนิดเดียวว่ะ แหม เดี๋ยวไปเคลียร์คีย์บอร์ดกันครับเนี่ยรูนาคอมก็เร็วนะดูดิ ความเร็วขึ้นที่บวก100นะครับรูเนี่ยรวมกันเป็น500นะครับ ตรงที่วงเล็บอยู่เนี่ยคือ ความเร็วของรูนที่บวกนะครับเปอร์เซ็นต์นะ เนี่ยตรงนี้ครับบวก100เลยนะ ต้องบอกว่าเดินเร็วมากครับคอยแก๊งอยู่ตลอดเวลา ตรงกลางว่ะแตกแล้วด้วย มาติครับได้แล้วปลาหมึกได้แล้วปลาหมึกมีสองคนโอ้คี1,300ครับ คี1,300ครับคี1,300ครับเอ้ยเอาดิบัสเรียบร้อยบัสตายอ๋อ flicker ถอยมาก่อนเกือบเมื่อกี้เน็ต lag อีก โอ้โหเมื่อกี้ขี้ออกพอดีนะครับ shutdown เลยนะ เวลา ulti เนี่ย คีมันก็แรงนะครับ โอเค เมื่อกี้เกือบตายครับ มาเคลียร์คลิปล่างก่อนโอ้โหตอนนี้มี2 buff นะครับ ฆ่าบัตเตอร์ไฟได้ skill รัวๆครับ skill รัวๆมี buff อยู่ มาตอนนี้มังกรของขึ้นแล้ว ช่วยเซเปียสเอามังกรเหมือนเดิมนะครับน่าจะเอาได้แล้วนะ เพราะว่าไอเอามังกรเล็กเนี่ยก็ได้เงินทั้งทีมนะครับดีนะ ปลาหมึกมีแปลงร่างไหมจัดเลยนะ โอเคปลาหมึกยังไม่มีแปลงร่างครับ โอเคเฮ้ยเทนว่ะเฮ้ยโอ้โหโดนลิงล้วงเดี๋ยวเลือกกันครับเอ้ยเพื่อนถอยมาก่อนถอยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ถอยก่อนเพื่อน เดี๋ยวเลือกแป๊บ ใจเย็นใจเย็นรอเรามาทำ damage ก่อน รอทีมครบดินั่นแหละมาครบละ มาตอนนี้ได้เลยครับตอนนี้ คือเอาจริงๆเนี่ยถ้าของมันนำขาดเนี่ยบวก4คนกับ5คนก็มีโอกาสชนะครับแต่ตอนนี้ของมันใกล้ๆกันเนี่ยเลยไม่อยากปล่อยครับ เพราะว่าถ้ามันตาย1คนเมื่อไหร่นี่ลำบากแน่ เราจะโดนกดเลนเนี่ยอ้าวเข้ามาขนาดนี้มังกรเลยครับไอ้ลิงตานี่อ้าวบัตเตอร์ไฟอะไรอะไร อะไรโอ้โห เมื่อกี้มองไม่ทันว่าติดคีหรือเปล่านาตาย่าเรียบร้อยนาตาย่าตายเลยครับครั้งเดียวครับน่าจะติดนะมาเอาไวโอเลตเรียบร้อย เซเปียบอกตัวเปิดก็ไม่มีอันนี้ถูกครับมีปลาหมึกเปิดตัวเดียวนะ แต่อย่าลืมว่าปลาหมึกนี่เปิดถี่ๆไม่ได้นะครับ นี่ครับเมื่อกี้คิวไป2ตัว assist โอ้โหนะครับเอ็ดนะครับ อ้าวเฮียป้อมยิง เดี๋ยวหอคู่นี่เขาจะพิมพ์อะไรเยอะแยะเนี่ย ปล่อยเขาไปครับโอเคป้อมเลยป้อมเลยเฮ้ยมันเกิดหมดแล้วอ่ะ มันเกิดละมันเกิดละอันนี้ ขอปล่อย skill หลังๆไหมครับมันเกิดแล้วนะไม่ประมาทนะครับ โอเคถอยก่อนถอยก่อนเพื่อนขอไปเอาเลือดก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยบ้าไอ้บ้าไปยิงกับมันทำไม อันนี้ไม่ใช่ละยอน มันเกิดแล้วครับต้องรอให้เพื่อนครบก่อนนะเข้าไปบวกอีกรอบเพราะว่าของก็ไม่ทิ้งกันนะ carry ตายบ่อยไม่ดีด้วยครับเนี่ยธนูไม่ถอย <laughs> อันนี้ถูกเลยอันนี้ใช่เลยธนูแม่งไม่ถอย เคลียร์คีป ชุดเดียว โอเค มีการพิมพ์ข้องครับ รู้สึกว่าจะพิมพ์ไปเพื่ออะไรครับ ด่ากันเพื่ออะไรครับเกมมันชนะด้วยเหรอ โอเคเดี๋ยวช่วยเพื่อนไปก่อนเอ้ยไหวปะวะเอ้ยไหวอยู่นะมา เอามือแปลงร่างอยู่มาปล่อยมังกรไปครับ มังกรยิงดิเอาดิคีมัน1,100ครับบัตเตอร์ไฟมาละชิบหาย เอาบัตเตอร์ไฟคีบอ่ะ เฮ้ยอ้าว โอ้โหหนีไม่ได้อ่ะ มาตอนนี้ได้อยู่ครับ สวนได้อยู่สวนได้อยู่ ได้มงกุฎเวทพอดี มาเฮ้ยอันตย่าว่ะ มาช่วยกันครับอันตย่าตัวเดียวจะรอดหรือไม่ อันติไปเลยมาปล่อย skill 2สี่จังหวะมานี่โอ้โหโอ้โห ยิงแรงจริงครับ มากลางต่อเลยครับรีบครับรีบจบครับ จะจบก็ไม่ได้นะ ทียอนเดินตามมันไม่ทันครับ มา ไปหาเซเปียสก่อนครับเราไปช่วยกันฆ่ามันนะ เราไม่แยกแล้วครับแยกตายครับ เฮ้ยอันนี้ต้องแยกแล้วล่ะ เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ ขอคู่มาหน่อยขอคู่ มาหน่อยเอ้ยเมื่อกี้คี600ครับคีใส่บัตเตอร์ไฟเอาลิงเอาลิงเรียบร้อยลิงตายครับ จะมาเล่นกับมังกรครับ นั่นแหละขอคู่มาช่วยหน่อยไม่เป็นไรดันไปเลยขอคู่ได้อยู่ได้อยู่นะได้อยู่นะ โอเคจบได้เลยครับ โอ้โหเมื่อกี้คีมันออกพอดีครับเลยคิวได้นะครับ มาเคลียร์คีไปก่อน แล้วก็คิวไป4ตัว S18 นะครับอ้าวนาตาย่าเรียบร้อยนาตาย่าตาย ไอ้บ้า มาดันป้อมจบครับ เดี๋ยวกดอันติตีป้อมได้มา นี่กดอันติตีป้อมเลยรีบจบเลยครับ เรียบร้อย โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับนี่ครับ MVP ครับ ต้องบอกว่าคอยเดินแก๊งไปแก๊งมานะ เปต้าสายคลิมันก็ดีนะครับบางทีมีจังหวะที่คี1,500 1,800นะ โอเค นี่ครับคิวไป4ตัวครับตาย1ก็แอสซิส9นะครับ ไปตาตรงที่ตรงบัสมันไหลนี่แหละจริงๆอ่ะ มา ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าบาย